พี่น้อง ถงที่สอง ถงที่สาม
ลงไว้ครับเนาะ
กำลังสิผ่านไปแล้ว
อืม บายดีพี่น้อง นะ บ่ได้ค่ะจอยเฮ้ยเฮ้ย
เครื่องเก่ามันนะพี่ สองนาทีสามนาที
แล้ว
อือหากอัน มันความจำอยากเต้นกับมันเขาคมเนี้ยของมันน่ะ เครื่องเก่ามันน่ะเท่านั้น หากความโหลดคลิปนะ
เอออันนี้นะ
ไว้
อืม ทำเลยจอยเด้อมาได้หน้าเลยเนี่ย
เอาแล้วบ่สิไปเบิดเลย เฮ้ยเป่งลงให้นะแล้วก็พ่อ หมูพาไปไทย ฮะ
ดูให้ลุงก่อน
เออนี่ก็บ่มีกล้าดำดอกนี่ก็บ่แล้วด้วยซ้ำ
หมดตาเลยพี่น้องขึ้นขึ้นขึ้น
ปล่อยมินิส่วนขึ้นแล้วพี่น้อง
ตาหมดแล้ว
พี่จ๋าเฮาก็สิตกก่อนอีกโอ้จะเห็นได้เปรียบคัก เดือนหกออกใหม่สิตกโละ
บ่ได้บ่ได้พี่นาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแผนพี่น้องเลย
<laughs> เอาก่อนน้องสลาบ่
ก่อนน้องสลาวเลยปล่อยให้น้องสลาวก่อนบ่ได้บ่ได้เสียเปรียบเฮา
<laughs> สามถุง
เพิ่นลัง
สามถุงวะ
เออ เพิ่นเลี้ยวเลยสามทุ่ง เจ้ารถก้ายังเป็นเบี้ยอยู่บ่ได้บ่ได้ ลุกลุกพี่น้องลุก จังไดก็จังแล้วพี่นานี่ เดินหาผ้าหกมาแล้วจัดก้อนหมูโลด
ถูก บิดไปทางข้างมาพี่ ถุงที่สามพี่น้องเหลือไหเดียวนี่แหละสองไหทางทางนี้ อ่ะ ใช่ผู้สาวนะ เอาเลี้ยวหลังอีกได้ใช่ผู้สาวเลี้ยวหลังปรับ
บอสคือว่าเอาไปให้
น้องมดก็มีส่องนะพี่น้องเอ้ย อย่าลืมครับกดติดตามส่องลานทรายเลยพี่น้อง โอ้ยแถวไหนหิมวะละหัว หัวดีใจหัวอย่าง
ใช่แล้ว
ดีใจอยู่มีส่อง
ดีใจ
เต็มแล้วเลย
สองร้อยปลาย
ส่องน้องมอดต่อไปก็ พอน้องมอดมีรายได้ก็สิเป็นช่องนกเอี้ยงบัดนี้ นกเอี้ยงคือไผพอ น้องเยี่ยมเนี่ยพี่น้อง สาวจ่อยกับบ่าวมีนะเอิดมีแต่นกเอี้ยงนกเอี้ยง
ซื้อใหม่
ขาดไทยเมียนชื่อดอกชมนะ ลงมาอื่นพอได้ดำ
จะบอกว่าไผอ่ะ
ฮะ
จะว่าไผ สัตว์ไทยไว้กินก็ไอ้น่ะ
เอากับต้นแหละ ว่ากับไผซะ
แล้ว
บางแน่ถ่าเขาถ่ายคลิป
เอาละมัด เขาน่าหัวจะจะให้
อ้าว
นี่ข่าวจะให้บอกมา
เฮ้อ ผู้อ้าวมึงหายไปเลยสงบสงบไปแล้วมด ใจไปใช้เอาดาวสิ
นะ
ถามดู
บัว
มาถามกันอีกเลยมอหายกันไหมสิ เมื่อกี้เองว่าอ้าวอ้าวมาดามซอยแน่ มองขวักกันแล้ว เดี๋ยวสิให้นกเอี้ยงลงไปเอากะก่อน
โอ้ยข่อยก็ได้อ่ะ
อือฮึมึงนับบ่หูสิปูเศร้า
เอาคอยสนับนะนับมา
แต่ขอบใจทีมงานคนขยันพี่น้องเอ้ย ถุงที่สามแต่ว่าถุงถุงแรกนะยัง ยังซีบหายได้เนาะครับเนาะ
ฮะ
ยังซีบหายเนาะ
อืม
ตะกะแปะตะกะให้หน้าซอง เอากะ
โอ้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดียว โอ้โห
ถุงนี้ก็สิแล้วมื้อนี้ ฮะ แต่ว่าเคยละมันจะไปไทยเมียนสิดอก ไปดำดอก พอมีกะสิลงไปโลกะอีกขึ้นแต่ดำหน้ากะ แต่ให้นี่ก็จักสิพอหรือบ่ไอ้หมด
ฮะ
ให้นี่ก็จักสิพอหรือบ่
ก่อนนะ
อือ
โอ้
อ่าต่อลกผู้เดียว แต่นี่นะลกกะ
ลาย เอาลูกลายนี่
หลายบ่ เฮ้ยจ้อยก้านะขึ้นมาเบิดแล้วเฮ้ย บ่าวจ้อย
ยังยังยัง
ก้านะขึ้นมาเบิดแล้ว ฮะ
เราบักลายมันสดจ่อเนาะ
ก้าอยู่ลุ่มนะเฮ้ย ยังบ่ เอาเดี๋ยวเราเข้าใจว่าตัวเอาก้าขึ้นมาเบิดเต็งว่าก้าบ่พอเนาะ
สวัสดีปะลุง
ผากซ่องทำไมนกเอี้ยง
จ้าเอาไปอย่าง
ฝากฟังน้องมาเด้อปะลุง
นกเอี้ยงมานูนสูงได้สื่อใหม่แล้วพี่น้อง
โอ้ย
เอา มาดำทรงบาทพอไปบักใหญ่ อ่ะถ่ายเอาแต่ชาจอยเนี่ยถ่ายเอาแต่บ่าวจอยเนี่ย
คุณนายบอกว่ากูบริทาเบิ่งได้หรอวะ น้องคือได้ปัจจัยเหี่ยววะ เรื่องไร
เจ้าของก็เหี่ยว ไปทำไมใส่เอมอนลงไปเอากานะครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ถูก
สบายดีพี่น้องฝากช่องน้องอันหน่อยเด้อ
เห็นกำมัง จะลืมพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์
ตอนนี้เห็นได้เท่าไหร่แล้ว
ขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ
บอก ได้เท่าไหร่เด็ก
เดี๋ยวนี้นะ หกน้อย
นี่อย่าลืมพี่น้องเอ้ยค่ะไปกดติดตามส่อง
จ้าขอบคุณ
น้องอำเนาะตอนนี้ได้ห้าก็ได้หกร้อย คนติดตามเนาะ ก็เหลืออีก สี่ร้อยพี่น้องเอ้ยเดียวก็ผ่านกด ผ่านผ่านคนแล้วยังมาผ่านชั่วโมงอยู่พี่น้องชั่วโมงก็อย่าลืมค่ะไปหับส้มเนาะ สี่พันชั่วโมง ได้เนาะ
แม่
ป้าพี่น้องเอ้ย ป้านี่บ่าวมีว่าสิเมื่อข้าวเดียวฮักกะมาผูก จนสิแล้ว เมื่อส่งหมูแล้วก็มาว่าซั่น เอาจักหมัดมา
แพงว่างนี่
เอาอีกจักสิบห้าสิบหกเด้อฮัม ฮะ
น้ำน้ำคือออกก่อน
เอาเล่นของบ่แห้งบ่ เอ้าหมอกินน่ะบ่แล้วบ่มาจังเป็นคณิธานะ พามาเอาสินดูเจ้าแรงบ่ได้แห้งบ่น้ำคือออกคอยเท่าสิ ปานงูกินเขียด โอ้มีอีกอ่ะ ตินดองดองลงมา ก็ดึกว่ากะเบิดคือสิบ่แล้วดอกว่ะ เรียกพอ บ่าวจ่อยไปเอากะขึ้นมาเบิด
หาหกสิบเจ็ดหมัด
แล้วก็หกสิบเจ็ดอยู่หมออยู่ขึ้นมาน่ะคือน้อยเดียวนึงอ่ะ ก็คิดว่าเอามาเบิดดอก
ลามา
จัก
กระจาย
เฮ้ยบักจอย
บ่าว บ่าวจอย
มึงลกกล้าเพิ่มบ่ ฮะ มาแล้วแหละ
เร็วเร็ว เร็วเร็วหมอ กินหน่อย กินข้าวกับกล้วยกับปาก เยี่ยงหน่อย กินข้าวกับกล้วยกับปาก เยี่ยงหน่อย กินข้าวกับกล้วยกับปาก ไอ้กี้น้อยจะมาดำผู้เดียวเด้อให้เด้อ
มันมาแล้วเดี๋ยวนี้
ป้านี่ว่าเมื่อเขาเดียวเขาจนสิแล้ว
เอาเดียวบ้านมึงกี่นี่
ไอ้กี้น้อยก็มาตำข้าวปุ้นลงมากินเนี่ยบ่
โอ้ย
เออดำน้ำด้าแล้วอันให้เทิงเลยขึ้นไปตำข้าวปุ้นเลยจอยให้เบาจอย ฮะ
จอย
ว่าไม่อยากกินพี่น้องเอ้ยเออตำในนั้นสิพาโลกะกะบ่พอ แต่ที่ลงไปลกฐานออกเฮ้ย โอ้ยยังซีไผ่หนึ่ง ที่ภาคมาใส่ก็เดี๋ยวนี้ ไปหาคุณแม่บ่
มาจมหมูเวทมันก็เมื่อยแล้ว กล้ายาไล่แล้ว
<laughs> มันก็จมเป็นวะเยี่ยม
พี่นะขึ้นมาดันช่องพี่นะ
นอนสุดดำทางยาว น่าละพี่น้องตอนคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีไม่แห้งสุขคนไปแล้วสบายดี